สวัสดีครับแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านครับก็มาต่อจากเมื่อวานนะครับหลังจากที่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านได้ ตั้ง เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงนะครับการ บริหารราชการแผ่นดินจากระบบเทศาภิบาล เทศาภิบาลก็มาเปลี่ยนเป็น กระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับก็นำรูปแบบมาจากแถวยุโรปซึ่งมีความเจริญแล้วนะครับนะวิธีการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็คือเปลี่ยนจากการวิธีการปกครองหัวเมือง นะครับในสมัยรัชกาลที่ห้านั้นเริ่มเมื่อปีมะโรง รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งหนึ่งหนึ่งและหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหรือว่าพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับก็ เริ่มในเวลาวันที่หนึ่งเมษายน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มีประกาศ ทำเนียบตำแหน่งเสนาบดี เลิกตำแหน่งอัคร มหาเสนาบดีและสตุลมอย่างโบราณ เปลี่ยนแปลงเป็น เปลี่ยนเป็นเสนาบดีมีศักดิ์เสมอกันสิบสองตำแหน่ง และตั้งกระทรวงและเปลี่ยนตัวเสนาบดีต่างๆกระทรวงที่ตั้งนั้นนะครับก็ มีทั้งหมดสิบสองกระทรวงเช่น กระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหม กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงนครบาล กระทรวงวังกระทรวงพระคลัง กระทรวงเกษตราธิการกระทรวงยุติธรรม กระทรวงธรรมการ กระทรวงโยธาธิการ กระทรวงมุรธาธรและ กรมยุทธนาธิการ นี่คือพระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านตั้งเป็นกระทรวงขึ้นมานับได้ก็เป็นสิบสองกระทรวง นะครับวันนี้ก็เขาจะ หลังจากที่ได้อันนี้แล้วก็จะได้เล่าต่อ นะครับเล่าต่อให้ แฟนเพจได้ทราบว่าแต่ละกระทรวงกระทรวงที่ตั้งขึ้นมานั้นนะครับนะ ซึ่งแฟนเพจในที่นี้ผมมั่นใจได้เลยว่าบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเช่น กระทรวงธรรมการ กระทรวงโยธาธิการหรือแม้แต่กระทรวงมัทุ มุทราธร แล้วก็กรมยุทธนาธิการเนี่ย ก็ถือว่าสมัยพระองค์ท่านตั้งเป็นเสนาบดีตั้งเป็นกระทรวง มีเสนาบดีบริหารราชการนะครับ ก็ วันนี้เอาชื่อสิบสองกระทรวงก่อนนะครับ